สวัสดีครับ ผมชื่อชาร์คส์คอรีชนชั้นสูงแห่งจักรวรรดิเลอกรองในศตวรรษที่ 15 ชีวิตของผมเคยเปี่ยมสุข ตระกูลของผมมั่งคั่งจากการค้าทางทะเล และในดินแดนของเรา ผมคือผู้ที่จะได้สืบทอดอำนาจทุกอย่าง แต่ความสุขนั้นจบลงในปีที่ผมได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวิน บิดาของผมส่งผมไปยังเมืองหลวงเมดซิล ด้วยภารกิจเดียว คือการแต่งงานกับสตรีสูงศักดิ์เพื่อเปิดทางให้ตระกูลของเราก้าวสู่ศูนย์กลางอำนาจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมด เมื่อผมมาถึงเมดซิล นครที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งกุหลาบ ภาพปราสาทโออาตานานตัดกับแสงอาทิตย์อัสดงทำให้ผมเข้าใจในความปรารถนาของบิดาในทันที ที่นี่ไม่มีกลิ่นเค็มของทะเล มีเพียงกลิ่นหอมของกุหลาบที่ลอยอวนอยู่ในอากาศ ผมตั้งเป้าหมายไว้ที่ คุณแอนแห่งตระกูลพอฟิรี ตระกูลที่รับใช้ใกล้ชิดองค์กษัตริย์มาหลายชั่วอายุคนณลานประลองทวน ผมสวมเกราะเงินเงาวับ ผ้าคลุมสีฟ้าสดสยายอยู่ด้านหลัง ผมมั่นใจในรูปลักษณ์ของตนเองอย่างเต็มเปี่ยม ผมควบม้าไปรอบสนามเพื่อเลือกสตรีที่จะมอบริบบิ้นให้เป็นขวัญกำลังใจ ผมวาดฝันไว้หมดแล้ว ว่าผมจะโค่นคู่ต่อสู้ลงอย่างสง่างาม และสารภาพรักกับคุณแอนต่อหน้าทุกคน ผมก้าวเข้าสู่สนามประลอง และได้ยินเสียงโห่ร้องกึกก้อง ธงทิวปลิวไสว ผมยืดอกอย่างภาคภูมิ แต่แล้วผมก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติ สายตาของเหล่าสตรีสูงศักดิ์ได้ไม่มองมาที่ผม เสียงเชียร์เหล่านั้นไม่ใช่เพื่อผม ฝั่งตรงข้าม คู่ต่อสู้ของผมสวมเกราะเงินเย็นเยียบ ผ้าคลุมสีแดงเข้ม ผมสีเงินของเขาปลิวไสวไปตามลม และทันทีที่เขาปรากฏตัว เหล่าสตรีผู้สูงศักดิ์ที่ผมเคยคิดว่าสงวนท่าที กลับลุกขึ้นยืน แล้วโยนริบบิ้นของพวกเธอเข้าสู่สนามประลอง ราวกับคลื่นผ้าหลากสี และแล้วหัวใจของผมก็แตกสลายเมื่อได้เห็นริบบิ้นของคุณแอนปลิวตกลงสู่พื้น ความเกลียดชังพลุ่งพล่านในใจ เสียงกลองเริ่มการประลองดังขึ้น ผมควบม้าเข้าใส่คู่ต่อสู้ด้วยความแค้นที่อัดแน่นเต็มอก และหลังจากนั้นก็ไม่มีหลังจากนั้นอีก ผมได้ยินเพียงเสียงผู้คนตะโกนว่า ผู้พิทักษ์ ดิวแห่งจักรวรรดิ คู่ต่อสู้ของผมคือ ดิวแห่งบักกิงแฮม อัศวินหนุ่มผู้เป็นที่หมายปองของสตรีสูงศักดิ์ทั้งแผ่นดิน แผนการของผมพังทลายลงก่อนจะทันได้เริ่มด้วยซ้ำ ด้วยความอัปยศ ผมจึงเดินทางกลับดินแดนของตนเองในคืนนั้น และสาบานว่าจะไม่กลับมาเหยียบเมดซิลอีก ตราบใดที่ดิวแห่งบักกิงแฮมยังอยู่ ทุกครั้งที่เขาออกรบ ผมภาวนาให้ศัตรูของเขามีชัย แต่คำภาวนาของผมกลับส่งผลตรงกันข้าม เขากลับได้รับชัยชนะทุกสมรภูมิ จนผู้คนขนานนามเขาว่า ราชสีห์แห่งจักรวรรดิ ผมทนไม่ไหวอีกต่อไป ในปี 1432 ผมจึงเข้าร่วมกับแกรนด์ดิวกกรีซเพื่อก่อการปฏิวัติ ผมคิดว่าถ้าแกรนด์ดิวกได้เป็นกษัตริย์คนใหม่ ดิวกแห่งบักกิงแฮมก็คงหมดสิ้นอำนาจ ในวันราชาภิเษกของแกรนด์ดิวกผมกลับมายืนที่เมดซิลอีกครั้ง แต่แล้วภาพที่ผมเห็นคือชายหนุ่มบนหลังม้าสงคราม ถือดาบยาวเปื้อนเลือด ผ้าคลุมสีแดงของเขาชุ่มโชก ดิวกแห่งบักกิงแฮมคนเดิม เขากลับมาพร้อมกับกษัตริย์เพียวแลนด์ที่หนึ่งหลานชายของเขาเอง ตระกูลโรสกลับมาทวงบัลลังก์คืน ผมถูกบีบให้จ่ายค่าไถ่จนสิ้นเนื้อประดาตัว และถูกขับออกจากเมดซิลอีกครั้ง ความเกลียดชังที่มีต่อตระกูลโรสฝังลึกลงในใจ ผมหันไปสนับสนุนศัตรูของเขา แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ทุกคนที่ผมสนับสนุนล้วนพบกับความพินาศ แกรนด์ดิวกบรีสตาย พันธมิตรห้าท่าเรือล่มสลาย กษัตริย์กบฏทางเหนือก็ตาย ในที่สุดผมก็ตระหนักได้ หรือว่าตัวผมเองคือลางร้าย ใครก็ตามที่ผมหนุนหลังจะต้องล้มเหลว เมื่อคิดได้ดังนั้น ผมจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุด ในความวุ่นวายครั้งต่อไป ผมจะสนับสนุนตระกูลโรสอย่างสุดกำลัง สนับสนุนเพียวแลนด์ที่หนึ่งให้ถึงที่สุด เมื่อสงครามระหว่างเลอกรองและกองทัพศักดิ์สิทธิ์200,000นายประทุขึ้น ผมเข้าร่วมกองทัพของกษัตริย์เลอกรองด้วยความตื่นเต้นจนแทบหลั่งน้ำตา ในที่สุดด้วยการสนับสนุนของผม เพียวแลนด์ที่หนึ่งต้องตายแน่ ผมทุ่มเททำตามแผนการรบของเขาอย่างเต็มที่ โดยหวังว่าความพยายามของผมจะทำให้แผนของเขาล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่ผลลัพธ์กลับตาลปัตร เลอกลองเป็นฝ่ายชนะ ผมยืนตัวแข็งทื่อในพระราชวัง รับเหรียญตรากุหลาบเหล็กจากมือของกษัตริย์เพียวแลนด์ที่หนึ่งด้วยตัวเอง ท่ามกลางเสียงชื่นชมว่าผมคือผู้ภักดี น้ำตาของผมไหลอาบแก้มอย่างน่าสมเพช ผมไม่ได้ต้องการเกียรติยศบ้าๆนี่ ผมแค่ต้องการให้เพียวแลนด์ที่หนึ่งพบจุดจบ ผมกลายเป็นวีรบุรุษปฏิรูปของอาณาจักรโดยไม่ได้ตั้งใจ มองดูคนที่ผมเคยปฏิเสธและหยามเหยียด ถูกส่งไปสู่กิโยติน ผมรู้สึกถึงความมุ่งร้ายของโลกใบนี้ และในขณะที่ผมกำลังคิดเช่นนั้น ทันใดนั้น เพียวแลนด์ที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้เลือดเย็นและโหดเหี้ยม ก็เงยหน้าขึ้นสบตากับผม แววตาคู่นั้นมันมองทะลุทุกสิ่ง เขารู้ เขารู้มาตลอดว่าเจตนาที่แท้จริงของผมคืออะไร เขากำลังใช้ความเกลียดชังของผมให้เป็นประโยชน์ เมื่อความจริงปรากฏ ผมก็หนาวไปทั้งตัว ผมถูกหลอกใช้มาโดยตลอด คืนนั้นผมหนีออกจากเมดซิลอีกครั้ง กลับไปยังดินแดนของตนเอง แต่ดวงตาที่เย็นชาและอย่างรู้ทุกสิ่งของเพียวแลนด์ที่หนึ่งยังคงตามหล่อหลอนผมในคิด ผมทนไม่ไหวอีกต่อไป และล้มป่วยลงอย่างหนัก ความเจ็บป่วยครั้งนั้น พรากชีวิตของผมไปในที่สุด ก่อนสิ้นลมหายใจเฮือกสุดท้าย ผมคิดเพียงว่า ในที่สุด ผมก็ไม่ต้องอยู่ใต้เงาของตระกูลโรสอีกต่อไป บางทีการไปสู่นรกก็อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนัก เสียงดนตรีลึกลับ คลอเบาๆ ข้าใช้ชีวิตอยู่ในนรกมาได้สักพักแล้ว และต้องขอบอกเลยว่า นรกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆคิด ตรงกันข้าม ข้ากลับรู้สึกว่าที่นี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตหลังความตายด้วยซ้ำ ตอนที่ข้ามาถึงครั้งแรก ข้าตกใจกับท้องฟ้าสีแดงฉาน และแผ่นดินที่เป็นหินสีดำสนิท แต่เมื่อเวลาผ่านไป ข้ากลับมองเห็นความงามอันเป็นเอกลักษณ์ในท้องฟ้าสีเลือดนั้น ดวงจันทร์เสี้ยวสีขาวก็ดูงดงามราวบทกวี ดั่งเคียวที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวทุกชีวิต นั่นคือกวีไร้นามท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ ทิวเขาที่ทอดยาวต่อเนื่อง ก็เหมือนมังกรที่กำลังหมอบหลับไหล แม้เสียงลมจะโหยหวนจนน่าขนลุกในตอนแรก แต่เมื่อฟังไปนานๆ มันกลับคล้ายเสียงออร์แกนที่บรรเลงท่วงทำนองอันลึกล้ำ ที่น่าประหลาดใจคือ ผู้อยู่อาศัยที่นี่เป็นมิตรอย่างไม่น่าเชื่อ เหล่าร่างที่ถูกแขวนไว้บนยอดเขา ก็ยังพยักหน้าทักทายพวกเราในแม่น้ำทุกครั้งที่ลมพัดแรง และเหล่าดวงวิญญาณก็จะลอยตัวขึ้นจากแม่น้ำเพื่อพยักหน้าตอบ ทุกชีวิตที่นี่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นอกจากนี้ นรกยังมีการก่อสร้างที่น่าทึ่งไม่แพ้โลกมนุษย์ กองทัพโครงกระดูกและจอมเวทมรณะต่างวุ่นวายกับการสร้างเมืองสำหรับเหล่าภูตผีขึ้นทีละแห่งแห่งตามพระประสงค์ของราชันแห่งนรก และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขกับงานนี้มาก เหล่าโครงกระดูกบอกว่าการมีเมืองเป็นของตัวเองดีกว่าการนอนเป็นเศษกระดูกให้ลมพัดจนกร่อนไปวันๆ ส่วนพวกจอมเวท พวกเขาก็แค่ต้องการห้องทดลองส่วนตัวเพื่อศึกษาศาสตร์มืดเท่านั้นเอง เมืองที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นมีสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันไป แต่ทุกแห่งล้วนงดงามจนน่าขนลุก ข้าเคยสงสัยว่าทำไม จนกระทั่งได้รู้ความจริง ว่าเมืองต่างๆ เหล่านี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังจากโลกมนุษย์ ในศตวรรษต่างๆ ที่จบชีวิตลงและมาอยู่ที่นี่ คุณไม่มีทางรู้เลยว่า นรกได้รวบรวมอัจฉริยะไว้มากแค่ไหน น่าเสียดายที่วิญญาณเร่ร่อนเช่นพวกเราทำได้เพียงอาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งผู้ล่วงลับเท่านั้น พวกเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปการแช่ตัวในสายน้ำอันเย็นเยือกและอาบแสงจันทร์ หากแช่นานเกินไป จนวิญญาณเริ่มจับตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ก็ต้องไปอุ่นร่างกายในแม่น้ำกำมะถันที่เมืองหลวงหินดำ ชีวิตของข้าดำเนินไปอย่างเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป เพื่อนวิญญาณตนใหม่ของข้าดูยุ่งวุ่นวายเป็นพิเศษ เขาปีนขึ้นฝั่งทุกวันเพื่อฝึกซ้อมการขับร้องอย่างบ้าคลั่งตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ใช่แค่เขา วิญญาณแทบทุกตนในคณะละครต่างก็ฝึกฝนอย่างหนัก แม้แต่พวกโครงกระดูกก็ยังปีนขึ้นฝั่งมาเคาะกระดูกของตัวเองเป็นจังหวะเพลงที่แปลกประหลาด ข้าทนความสงสัยไม่ไหว จึงเอ่ยถามเพื่อนของข้าไป และเขาตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นสุดขีดว่า เพราะองค์ราชันกำลังจะกลับมา ในที่สุด ราชันแห่งนรกในตำนานกำลังจะเสด็จนิวัตกลับสู่นรก เมล่า ผู้ดูแลเมืองหลวงหินดำ จึงกำลังคัดเลือกนักร้องโอเปร่า และคณะประสานเสียงที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพื่อเตรียมการแสดงต้อนรับอันยิ่งใหญ่ ความอยากรู้อยากเห็นของข้าถูกจุดประกายขึ้นมาทันที ตั้งแต่ข้ามาที่นี่ทุกชีวิตล้วนเอ่ยถึงองค์ราชันอยู่แทบทุกขณะจิต ปราสาทหินดำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระราชวังของพระองค์ พระองค์คือผู้สร้างระเบียบให้แก่นรก คือผู้ที่ทำให้เหล่าทวยเทพห้ำหั่นกันเอง จนเสียสมดุลในสงครามครั้งสุดท้าย และหากไม่มีคนทรยศ พระองค์คงได้ขึ้นเป็นราชาของโลกทั้งใบไปแล้ว พระองค์คือราชันองค์แรกและองค์เดียวของนรกตลอดกาล เพื่อนของข้ากล่าวอย่างภาคภูมิใจ ข้าไม่มีข้อกังขาเลยว่าทุกชีวิตในนรกคือผู้ภักดีต่อองค์ราชันอย่างสุดหัวใจ และเมื่อวันนั้นมาถึงข้าก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับพวกเขาด้วย กองทัพโครงกระดูกที่ได้รับคัดเลือกยืนรออย่างเป็นระเบียบบนหาดหิน พวกเขาเริ่มใช้ชิ้นส่วนกระดูกของตัวเองบรรเลงบทเพลงที่ไม่เคยมีใครได้ยินบนโลกมนุษย์ มันคือบทเพลงที่มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด คล้ายเสียงลมกรีดร้อง ผสานกับเสียงขับขานแห่งความตาย เหล่าดวงวิญญาณเริ่มขับขานบทเพลงสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ขององค์ราชัน ทะเลสาบกำมะถันประทูขึ้นเป็นน้ำพุแห่งเพลิงที่งดงาม เสาเพลิงสีทองอารามส่องสว่างราวกับป่าแห่งแสง ในวินาทีนั้นข้าคิดว่านรกช่างดูรุ่งโรจน์และเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาอย่างน่าเหลือเชื่อ ในที่สุด รถม้าที่งดงามอลังการซึ่งเทียมด้วยอาชาฝันร้าย ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมาจากทะเลสาบเพลิง ข้ารีบเปลี่ยนขึ้นจากแม่น้ำลอยตัวให้สูงขึ้นในสายลม เพื่อจะได้ยนโฉมราชันแห่งนรกในตำนานข้ากำลังจะได้พบกับองค์ราชันข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงสุดจนกระทั่งข้าได้เห็นใบหน้าของบุรุษผู้นั้นอย่างชัดเจน เส้นผมสีเงิน ดวงตาสีฟ้าเยือกเย็น และฉลองพระองค์สีแดงเลือด
เสียงดนตรีหยุดกระทันหัน เหลือเพียงเสียงลมหวีดหวิว ร่างของข้าร่วงหล่นกลับลงไปในแม่น้ำแห่งผู้ล่วงลับในทันที แม้รอบกายจะเต็มไปด้วยไฟและกำมะถัน แต่ข้ารู้สึกว่าวิญญาณของข้ากำลังเย็นเยือกจนแทบแหลกสลาย เพียวแลนด์ที่หนึ่ง มันคือเพียวแลนด์ที่หนึ่ง ราชันแห่งนรกคือเพียวแลนด์ที่หนึ่ง ข้าแช่อยู่ในน้ำอันหนามเหน็บ ความยิ่งใหญ่และความปรีดาที่อยู่รอบตัวไม่เกี่ยวกับข้าอีกต่อไป ข้ามันโง่ ข้าควรจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า คนชั่วช้าอย่างเพียวแลนด์ที่หนึ่งต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับนรก การกระทำของเขามันไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทำเลย ข้าเคยเชื่อจริงๆ
ว่าดวงวิญญาณของอัศวินผู้กล้าที่ปรากฏขึ้นในสมรภูมินั้น คือพรจากบรรพบุรุษ พรจากบรรพบุรุษงั้นหรือ นั่นมันราชันแห่งนรกที่นำกองทัพของเขาขึ้นมาบนโลกต่างหาก ข้ามันโง่ ข้ามันโง่จริงๆ ผู้ตายไม่ควรจะมีน้ำตา แต่น้ำตาของข้ากลับรินไหลออกมาไม่หยุด สวรรค์ นี่มันนรกบ้าอะไรกัน โอ้ ความแค้นนี้ เสียงลมโหยหวนดังขึ้น แล้วค่อยๆเงียบหายไป ท่ามกลางเสียงร่ำร้องของอีกา และเสียงกรอบแกรบของกองกระดูก พวกเขาได้ก้าวเข้าสู่ความทรงจำที่ลึกที่สุดของกันและกัน โดยบังเอิญ แต่ก็มิอาจหลีกเลี่ยง หลังจากกลับคืนสู่ขุมนรก ราชันและจอมมารไม่ได้พำนักอยู่เพียงในนครศิลาดำ ทั้งสองใช้เวลาส่วนใหญ่เดินทางสำรวจไปทั่วดินแดนโบราณแห่งนี้ เมล่าขับรถม้าฝันร้าย ทะยานผ่านหุบเขาประหลาด ลัดล่อข้ามธารน้ำสีดำและกองกระดูกมหึมา ภายในรถม้า ราชันและจอมมารนั่งประจันหน้ากัน จอมมารได้เอ่ยถึงตำนานเบื้องหลังสถานที่แต่ละแห่ง สิ่งปลูกสร้างโบราณทุกชิ้น ด้วยน้ำเสียงราวกับการขับขานโอเปร่า เขาได้เปลี่ยนขุมนรกอันน่าสะพรึง ให้กลายเป็นมหากาพย์สีเลือดที่งดงาม ส่วนราชันทรงใช้ปากกาทองสำริดจดจาเรื่องราวเหล่านั้นลงบนแผ่นหนังที่ถูกขัดจนเรียบเนียน นี่คือการบันทึกประวัติศาสตร์ของนรกเป็นครั้งแรก กาลเวลาในที่แห่งนี้ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง หากแต่เป็นใยแมงมุมที่ซับซ้อนซับซ้อน สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ต่างดำรงอยู่อย่างสับสน ไม่รู้แม้กระทั่งว่า ความเกลียดชังและการต่อสู้ที่ดำเนินอยู่นั้น มีจุดเริ่มต้นมาจากที่ใด แต่ในไม่ช้า อดีตของนรกจะถูกร้อยเรียงเป็นสายธารอันยาวไกล ภายใต้ปลายปากกาของราชัน พวกเขาได้เดินทางผ่านสถานที่ลี้ลับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำพุใต้พิภพที่สะท้อนเงาของอดีต ภูผาที่ร่ำไห้เป็นกำแพงแห่งน้ำตา หรือประตูศิลาขนาดยักษ์ที่พ่นลมหายใจอันหนาวเหน็บไม่สิ้นสุด ทันใดนั้น ฝูงกาตาแดงก็แตกฮือขึ้นพร้อมกัน เสียงกระพือปีกดังสนั่นหวั่นไหว
ราชันทรงดำเนินอยู่ในป่าที่พื้นดินเต็มไปด้วยเศษซากกระดูก และแล้วม่านหมอกสีขาวโพลนก็เข้าปกคลุมทุกสิ่ง ทัศนวิสัยพร่าเลือนไปในชั่วพริบตา และเมื่อม่านหมอกจางลง ราชันก็พบว่าตนเองยืนอยู่เพียงลำพัง รถม้าฝันร้าย จอมมาร เมล่า ทุกสิ่งอันตรธานหายไป ราวกับว่ารถม้าได้แล่นหลุดเข้าไปในห้วงเวลาที่ปั่นป่วน จนผู้โดยสารถูกแยกออกจากกัน ราชันทรงกระชับคทากระดูกในพระหัตถ์แล้วกวาดสายตามองไปรอบๆ ป่าทึบแห่งนี้อาบด้วยแสงสีน้ำเงินเข้ม บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ พระองค์ลองหักกิ่งไม้ แต่ก็ไร้ผล สถานที่แห่งนี้เป็นเพียงภาพลวงตา เป็นความฝัน แต่คำถามคือ มันเป็นความฝันของใครกัน หมัด อีกด้านหนึ่ง จอมมารกางร่มสีดำของเขาออก ขณะเดินฝ่าม่านที่กำลังสลายตัว เขาก็ประสบกับสถานการณ์เดียวกัน และในที่สุด เขาก็นึกออกว่าป่าทึบแห่งนี้คือที่ใด ที่นี่คือ ป่าแห่งอดีต ดินแดนที่จะแสดงภาพความทรงจำที่ผู้มาเยือนโหยหาที่สุด แต่หากมาเป็นคู่ ผู้ที่มีสายใยพิเศษต่อกัน พวกเขาจะได้เห็นความทรงจำที่ลึกที่สุด ที่อีกฝ่ายหนึ่งฝังกลบเอาไว้ ความทรงจำที่ถูกฝังกลบงั้นหรือ จอมมารพึมพำกับตัวเองเบาๆ เขาไม่รู้เลยว่าจะได้เห็นอดีตบทไหนของราชัน และในทางกลับกัน ราชันจะได้เห็นอดีตบทไหนของเขา ณ ปลายสุดของเส้นทางที่ปูด้วยกระดูก ปรากฏแสงสว่างรำไร จอมมารก้าวเข้าไป และภาพทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เสียงค้อนกระทบหิน เสียงผู้คนทักทายกัน และแสงแดดอันอบอุ่นที่สาดส่องลงบนใบหน้า ความทรงจำที่ราชันฝังไว้ลึกที่สุด กลับดูสงบสุขอย่างน่าประหลาด จอมมารยืนอยู่บนถนนของนครที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ และเขาก็เห็นราชันในทันที ผู้คนมากมาย ทั้งชายหญิง เด็ก และคนชรา ต่างช่วยกันก่อร่างสร้างเมืองด้วยรอยยิ้ม แม้จะมีเหงื่อโทรมกายก็ตาม ราชันประทับยืนอยู่ใจกลางจัตุรัสทรงสวมมงกุฎที่ทำจากดอกกุหลาบ แสงตะวันส่องประกายลงบนพระองค์ ฝ่าบาท ฝ่าบาท เด็กๆวิ่งเข้ามาหาพระองค์อย่างร่าเริง ผู้คนต่างทักทายพระองค์ด้วยความรักใคร่ชม พวกเขาเรียกขานราชัน ไม่ใช่ด้วยความยำเกรง แต่ด้วยความรักจากหัวใจ แสงแดดยามนั้นสะท้อนอยู่ในดวงตาของราชัน ใสกระจ่างราวกับลำธารบริสุทธิ์ ที่นี่ไม่เหมือนอาณาจักร แต่เหมือนครอบครัวขนาดใหญ่ครอบครัวหนึ่งมากกว่า จอมมารตระหนักได้ในทันที สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า คือความทรงจำแรกเริ่มของราชัน เบื้องหน้าของราชัน คือภาพความทรงจำของปีศาจ โลกทั้งใบถูกย้อมด้วยสีแดงฉานราวกับเปลวเพลิง ป้อมปราการสีขาวซีดอันโอ่อ่าของเหล่าทวยเทพ บัดนี้เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งสงคราม หอกโบราณที่เคยตั้งตระหง่านหักสะบั้น โครงกระดูกอสรพิษบิดเบี้ยวพันเกี่ยวอยู่บนนั้น
คราบเลือดสีดำแดงและทอง สาดกระเซ็นเปรอะเปื้อนกำแพงที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสูงส่ง นี่คืออาณาจักรแห่งทวยเทพ ดินแดนที่เคยสว่างไสวตลอดกาล แต่บัดนี้ท้องฟ้ากลับถูกย้อมด้วยเงาครึ้มเป็นครั้งแรก เสียงคำรามด้วยความโกรธและความกลัว ดังมาจากเทพผู้ถือหอกตนหนึ่ง พวกแกจะต้องชดใช้ เจ้าหนอนบ่อนไส้จากนรก ท่ามกลางสมรภูมิที่ร่างของอสุรกายและทูตสวรรค์กองทัพทับถมกันดั่งภูเขา เสียงทุ้ม นุ่มนวลและสง่างามกลับดังขึ้น เทพเจ้านี่ชอบหลอกตัวเองกันถึงเพียงนี้เชียวหรือ ปีศาจในชุดสีดำก้าวเข้ามา เหยียบศีรษะของเทพเจ้าตนนั้นลงกับพื้น และด้วยการออกแรงเพียงเล็กน้อย ร่างของเทพผู้หญิงทนงก็แน่นนิ่งไปตลอดกาลเขาหยิบหอกเล่มนั้นขึ้นมา แล้วขว้างมันสุดแรงไปยังป้อมปราการ เสียงระเบิดดังกึกก้อง กำแพงสีขาวบริสุทธิ์พังทลายลงมา ปีศาจก้าวข้ามเศษซากปรักหักพัง นำพาความชั่วร้ายที่เหล่าเทพเกลียดชัง เข้าสู่ใจกลางอาณาจักรของพวกเขาท่ามกลางเหล่าอสูรที่บิดเบี้ยวและคลุมคลั่ง ปีศาจกลับดูแตกต่าง เขาสง่างาม สุขุม และมีรอยยิ้มประดับบนใบหน้า ราวกับว่าความโกลาหลของนรกไม่สามารถส่งผลกระทบใดๆต่อเขาได้เลย ราชันก้าวเดินผ่านสมรภูมิในความทรงจำ เขาตระหนักได้ในทันที นี่คือโลกที่อยู่ในสายตาของปีศาจโดยแท้จริงโลกที่บิดเบี้ยวและคลุมคลั่ง รอยยิ้มสุภาพและท่วงท่าสง่างามนั้น เป็นเพียงเปลือกนอกที่ปิดบังอสูรร้าย ซึ่งพร้อมจะอาละวาดอยู่ตลอดเวลา ราชันถอนหายใจ เขารู้ดีว่าเหตุใดปีศาจจึงท้าทายทวยเทพ มันคือความหยิ่งทรนง เมื่อนรกต้องการจองจำเขาไว้ในความบ้าคลั่งชั่วนิรันดร์ เขาก็ดึงดันที่จะปีนป่ายออกมา เพื่อทำลายอาณาจักรแห่งสวงสวรรค์ แต่เขาก็รู้ดีเช่นกันว่านี่คือสงครามที่ไม่มีวันชนะ เหล่าทวยเทพพร้อมใจกันเปิดประตูวังวนที่นำไปสู่จุดจบของโลก เมื่อร่างของปีศาจกำลังจะถูกดูดเข้าไปในวังวนนั้น ราชันก็ยื่นมือออกไปโดยไม่รู้ตัวดอทดอทภาพความทรงจำเปลี่ยนไป ควันสีเทาจางลง เผยให้เห็นซากปรักหักพังของนครที่เพิ่งสร้าง และท่ามกลางกองเพลิงนั้น ราชันกำลังก้าวเดินเพียงลำพัง ปีศาจผู้เป็นดั่งผู้ชม มองย้อนกลับไปเพียงหนึ่งวันก่อนหน้า ที่นี่เคยเป็นอาณาจักรมนุษย์แห่งใหม่ที่เปี่ยมด้วยความหวัง ผู้คนแขวนดอกกุหลาบไว้ที่ประตูเมือง เสียงหัวเราะและดนตรีดังก้องกังวานจนกระทั่ง เพลิงทันจากฟากฟ้าโปรยปรายลงมา ราชรถสีทองของทวยเทพเคลื่อนผ่านท้องฟ้า
ห่าฝนเพลิงทำลายล้างทุกสิ่ง เสียงหัวเราะในวินาทีก่อนหน้า แปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด นี่คือทัณฑ์สวรรค์ การลงทัณฑ์ที่มอบให้แก่มนุษย์ผู้คิดจะท้าทายอำนาจของเทพเจ้า ราชันเดินไปตามถนน เขาพบผู้คนของเขาดิ้นรนอยู่ในกองเพลิง และด้วยมือของเขาเอง พระองค์เป็นผู้มอบการปลดปล่อยให้แก่พวกเขา ดาบในมือของราชันนิ่งราวกับเหล็กกล้า เขามอบความตายอันสงบให้แก่ทุกคน ทีละคน ทีละคน คนสุดท้ายคือเด็กหญิงตัวน้อย เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ลุกท่วมร่างของเธอ เธอยื่นมือออกไปหาราชันเช่นเคย ราชันก้มลงและจับมือนั้นไว้ และในอ้อมแขนของเขาเอง เสียงกรีดร้องของเด็กน้อยก็เงียบหายไปตลอดกาล เมื่อแสงอาทิตย์อันเย็นเยียบสาดส่องอีกครั้ง เหล่าผู้รอดชีวิตก็ได้พบราชันของพวกเขา พระองค์อาบด้วยเลือด ดวงตาว่างเปล่า ราวกับไม่มีสิ่งใดอยู่ในนั้น และราวกับว่าทุกสิ่งได้ถูกฝังกลบลงไปแล้ว ณ วินาทีนั้นเอง ปีศาจก็เข้าใจในที่สุด ว่าเหตุใดราชันจึงแบกรับความเจ็บปวดมายาวนาน เพราะพระองค์เคยสังหารผู้คนของตนด้วยมือคู่นี้เอง ข้าควรจะพูดอะไรดีพะยะค่ะฝ่าบาทที่รักของข้า ปีศาจเอ่ยเสียงเบา เขาหุบร่มสีดำในมือแล้วก้าวเข้ามา ดอทดอทม่านหมอกสีขาวแห่งป่าอดีตกาลสลายไป ราชันและปีศาจก้าวออกมาจากภาพทรงจำที่ลึกที่สุดของกันและกัน และหยุดยืนเผชิญหน้า ฝ่าบาท ปีศาจยกยิ้ม เราควรกลับกันได้แล้ว ราชันยื่นมือให้เขา ความเศร้า ความโกรธ และความขมขื่นได้กลายเป็นเพียงอดีต ราชันผู้เคยไร้ซึ่งทุกสิ่ง และปีศาจผู้หยิ่งทะนงและเดียวดาย ในที่สุดก็ได้มายืนอยู่บนสุสานแห่งยุคสมัยเก่า ปีศาจก้าวไปข้างหน้า พลางโอบกอดราชันไว้ในอ้อมแขน
อัศวินคืออะไร คือดาบและโล่ที่ถูกหลอมขึ้นเพื่อปกป้องจักรวรรดิ ปีคริสตศักราช 1422 ท้องฟ้าสีเทาหม่นคือลางบอกเหตุแห่งพายุฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง ภายใต้เงาเมฆนั้น กองทหารม้ากองหนึ่งกำลังเคลื่อนทัพผ่านทุ่งหญ้าและเนินเขาเตี้ยๆ มุ่งหน้าสู่ป้อมปราการจันทรานาที ธงประจำตระกูลรูปดอกกุหลาบเหล็กบนพื้นสีแดงเข้ม โบกสะบัดอย่างเย็นเยียบ โยฮัน ในวัย 16 ปี ควบม้าตามติดบิดาของเขา โดยุคแห่งบักกิงแฮม นี่คือสมรภูมิแรกของเขา
ในคำบอกเล่าของเหล่าผู้คน บิดาของเขาคือราชสีห์แห่งจักรวรรดิ อัศวินผู้รุ่งโรจน์และรบไม่เคยพ่าย ทุกคนต่างบอกเขาว่าเมื่อได้เข้าร่วมกองทัพ เขาจะเข้าใจเองว่าเหตุใด บิดาจึงถูกขนานนามว่าอัศวินแห่งจักรวรรดิ ท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวก่อนฝนตก โดยยุคแห่งบักกิงแฮมยังคงมีสีหน้าเคร่งขรึม เขาสั่งการให้ทุกคนไปถึงที่หมายตามกำหนดก่อนพายุจะมาถึง โยฮันพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะตามบิดาให้ทัน แต่ไม่นานร่างกายของเขาก็เริ่มอ่อนล้า ทว่าเมื่อมองไปรอบตัว กลับไม่เห็นอัศวินคนใดปริปากร้องขอการหยุดพัก พวกเขาคือกระแสธารแห่งเหล็กกล้าที่เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเงียบงัน ด้วยเจตจำนงของคนผู้เดียว โดยยุคแห่งบักกิงแฮม โยฮันกัดฟันแน่น เขาบอกกับตัวเองในใจว่าเขาคือบุตรแห่งราชสีห์จะแสดงความอ่อนแอออกมาไม่ได้ และแล้วก่อนที่สายฝนหยดแรกจะโปรยปราย พวกเขาก็มาถึงป้อมปราการจันทรานาที สะพานชักถูกหย่อนลง เหล่าอัศวินเคลื่อนทัพเข้าสู่ปราการเหล็กที่คอยปกป้องแผ่นดินเลอกรองมาอย่างยาวนาน ดุกไม่เสียเวลาพักแม้แต่น้อย เขานำโยฮันและนายทหารคนสนิทมุ่งตรงไปยังห้องบัญชาการรบ แผนของเขาถูกกางออกและมันเสี่ยงอย่างยิ่ง เราต้องจัดการกองทหารม้าหนักของพวกมันก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึง โดยยุคประกาศกร้าว นายทหารรักษาการต่างมองหน้ากัน กองทัพของเบรสซี่เพิ่งมาถึงและยังไม่บอบช้ำจากการรบ แต่ไม่มีใครคัดค้าน ในยามที่จักรวรรดิอ่อนแอจากภัยแล้ง และราชสำนักกำลังระส่ำระสาย พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเชื่อมั่นในตัวบุรุษผู้นี้ และกองทหารอันเลื่องชื่อของเขา ดุกยกมือขึ้นทาบลงบนอก เพื่อเกียรติภูมิแห่งกุหลาบ เสียงเกราะเหล็กกระทบกันดังกังวาน และในบัดดลนั้น ทุกคนในห้องก็กำหมัดทำความเคารพพร้อมเปล่งเสียงกึกก้อง เพื่อเกียรติภูมิแห่งกุหลาบ คำปฏิญาณนี้คือคำประกาศสิทธิ์ว่าการตัดสินใจของเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ตกดึกโยฮันจึงมีโอกาสได้อยู่กับบิดาตามลำพังบนกำแพงป้อม เขาได้เห็นอีกด้านหนึ่งของดุกผู้เด็ดขาด ความใส่ใจในทุกรายละเอียดอย่างน่าเหลือเชื่อ ตั้งแต่สภาพอากาศในวันพรุ่งนี้ ไปจนถึงสภาพเกราะและอาวุธของทหารทุกนาย เจ้ากลัวหรือไม่ ดุกวางมือบนบ่าของบุตรชาย พลางลองไปยังค่ายของศัตรูที่อยู่ไกลออกไป โยฮันนิ่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะยอมรับตามตรง ขอรับ ข้ากลัว ความตื่นเต้นที่ได้เหยียบสมรภูมิครั้งแรกจางหายไปหมดสิ้น เมื่อดุกส่งเขาไปเยี่ยมทหารบาดเจ็บ ที่นั่น โยฮันได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของสงคราม ไม่ใช่ความรุ่งโรจน์ในบทเพลง แต่คือบาดแผลที่ฉกรรจ์ เสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวด และกลิ่นอายแห่งความตายที่จับต้องได้ ความกลัวเป็นเรื่องปกติ ดุกตบไหล่บุตรชายเบาๆ ทุกคนล้วนรู้สึกกลัว แต่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะไม่หวั่นเกรงมัน สักวันหนึ่ง เจ้าจะขึ้นเป็นแม่ทัพแทนข้า และเมื่อวันนั้นมาถึง เจ้าต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นราชสีห์ผู้ไร้ความกลัว เพื่อที่กองทัพของเจ้าจะกลายเป็นฝูงราชสีห์โยฮันพยักหน้ารับอย่างเงียบงัน แท้จริงแล้ว หลักการของอัศวินมีเพียงข้อเดียว นั่นคือการปกป้อง ดูกล่าวต่อ เมื่อเราชักดาบ เราต้องรู้ว่าเราสู้เพื่อสิ่งใด การสังหารศัตรูไม่ใช่เรื่องน่าโอ้อวด แต่การปกป้องสิ่งที่เราหมายจะคุ้มครองได้ต่างหาก คือเกียรติยศที่แท้จริง อัศวินคืออะไร คือดาบและโล่ที่ถูกหลอมขึ้นเพื่อจักรวรรดิ พวกเขาสามารถจู่โจม และพวกเขาสามารถปกป้อง โยฮันพยักหน้ารับอีกครั้ง แม้จะยังไม่เข้าใจความหมายทั้งหมด แต่เขาสลักถ้อยคำของบิดาไว้ในใจ รุ่งสางมาเยือน ประตูป้อมปราการเปิดออก กองทหารม้าที่ฝีเท้าถูกพันด้วยผ้า เคลื่อนพ้นสู่สายหมอกยามเช้าอย่างเงียบงัน นี่คือการรบครั้งแรกในชีวิตของโยฮัน วันที่ราชสีห์เฒ่านำพาราชสีห์หนุ่ม สู่สมรภูมิแห่งเลือดและชีวิต เพื่อสอนบทเรียนสุดท้ายว่าด้วยความตายและเกียรติยศ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ